ไม่กี่วันมานี้ มีอดีตมิจฉาชีพออกมาแฉแค่รับสายประมาณ สองถึงสาม นาที ก็โดนดูดตังค์หมดบัญชีเกลี้ยง เจ้าหน้าที่ได้ออกมาพิสูจน์แล้ว ว่าไม่เป็นความจริง เรื่องนี้กลุ่มคนไอทีเขารู้ดีอยู่แล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฟังจากอดีตมิจฉาชีพพูดแล้ว อารมณ์เหมือน การเสกหนังควายเข้าท้อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันผิดหลักการ มันดูโอเวอร์ไป ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะแอปพลิเคชันและโปรแกรมแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไอทีต่างๆบนโลกนี้ล้วนเกิดจากกลุ่มคนไอทีที่เรียนรู้เรื่องนี้มาโดยตรง พื้นฐานของทุกคนบนโลกนี้เรียนมาจากพื้นฐานเดียวกัน และเขาจะอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้เขาจะรู้ดีกว่าใคร รู้ดีกว่าทนาย รู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ และรู้ดีกว่ามิจฉาชีพที่ทำหน้าที่แค่หลอกเหยื่อหรือถ่วงเวลา คนที่ควบคุมแอปพลิเคชันดูดตัง คนนั้นนะรู้ดี เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนเขียนแอปขึ้นมาด้วยซ้ำ บุคคลที่จะมีอำนาจในการดูดตังแค่ไม่กี่วินาทีในการโทรนั้นมีอยู่แค่ภรรยาเท่านั้นครับ มีเท่าไรในบัญชีก็หมด อันเนี้ยน่าเชื่อกว่าเยอะเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ